สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaninS นะครับ วันนี้นะครับเรามาในลุคแปลกนิดนึงเป็นสไตล์ Workwear นะครับ เราจะมีแขกรับเชิญด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวเสื้อผ้า Workwear ของฝั่งอเมริกันเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Universal Overall นะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปดูกันครับ โอเคนะครับทุกคนถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าให้พูดถึงแบรนด์ Universal Overall เนี่ย จริงๆ แล้วเขาเป็นแบรนด์จากชิคาโกนะครับของอเมริกา เขาบอกว่า born in Chicago คือกำเนิดที่ชิคาโกแต่ว่า bred in Tokyo นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าไปเติบโตที่เมืองญี่ปุ่นนะครับโตเกียวก็คือจริงๆ แล้วต้นกำเนิดเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ของอเมริกา เป็นแบรนด์สไตล์ workwear สไตล์อเมริกัน ที่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง workwear เนี่ยก็คือจะเน้นวัสดุที่ทนทาน ยับยากใส่ง่ายๆนะครับแล้วก็ใส่สบายนะครับเน้นฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีพวกช่องพวกนี้เยอะนะครับตามประสาเสื้อผ้าสไตล์ workwear นะครับแต่ว่าเขาได้ไปเติบโตที่โตเกียวก็คือแบรนด์เนี่ยเขามีชื่อเสียงที่ประเทศญี่ปุ่น สุดท้ายเนี่ยขายดีในฝั่งญี่ปุ่นก็เลยถูก develop หรือว่ามีการผสมดีไซน์ของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือถือว่าไปเติบโตแล้วก็มียอดขายสูงในฝั่งของญี่ปุ่นนะครับสุดท้ายก็เลยกึ่งๆ เหมือนกับว่าคล้ายๆว่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่นะครับหลังจากที่ช่วงปีที่แล้วเนี่ยผมก็เคยมีทำคลิปให้ทุกคนดูไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูนะเข้าไปดูกันได้ อันนี้ก็จะเป็นแต่งตัวสไตล์ workwear เป็นแบบผู้ชายเนี้ยบๆอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นแบรนด์ workwear เพราะฉะนั้นวันนี้ casual มากขึ้น แล้วผมก็จะแนะนำที่จะเอาไป match ในหลายๆโอกาส workwear อาจจะเป็นพวก camping อย่างนี้ก็ได้นะ จริงๆ เราใส่ชุดนี้เป็นสไตล์ camping ก็ได้นะครับคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสไป camping เราใส่ประมาณนี้ก็เท่ดีนะครับหรือว่าจะเป็นสไตล์แบบว่าอยู่ในเมืองเราก็จะมีเป็นพวกแจ็คเก็ตใส่สวมทับเข้าไป เราสามารถที่จะเอาไป mix and match กับพวกรองเท้าที่มันเป็นรองเท้าเรียบร้อยรองเท้าหนังผู้ชายอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวจะมา mix and match ให้ดูด้วย แล้วก็สไตล์สุดท้ายก็คือเป็นออกแนว street หน่อยๆ หรือว่าใส่ในวันสบายๆอย่างเงี้ยก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะ เราเอา workwear เนี่ยเอามา mix and match ให้เข้ากับชีวิตประจำวันหรือว่า activity ที่เราทำกิจกรรมต่างๆ ที่เราทำเงี้ยก็ทำได้เหมือนกัน และที่สำคัญนะครับทุกคนแบรนด์ Universal Overall เนี่ยเขาเป็นเสื้อผ้าที่เป็นแบบเหมือน unisex ครับ unisex ก็คือใส่ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง เพราะฉะนั้นวันนี้มีผมเป็นผู้ชายคนเดียวก็ไม่พอเราต้องมีนางแบบผู้หญิงครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเราไปหานางแบบกันดีกว่าครับไป
แบรนด์อะไรคะ
Universal Overall ครับ
เฮ้ย ชุดหมี
ชอบตัวไหนชอบตัวไหนคุณบิว
นี่ชอบอันนี้เลย ถ้าแบบเป็นแบบสไตล์แบบ work from home นะ ใส่บ่อยๆ น่าจะเป็นตัวนี้นะ
อ๋อ
กับแบบมีเสื้อคลุมนะนิดนึง
ผมจัดลุคมาให้คุณด้วย
เอาเหรอ
ใช่ หรือว่าอยาก mix and match เองไหม
อ๋อ เป็นไม่มีสิทธิ์เลือก
มี mix and match เองก็ได้
ไม่ให้เลือกดีกว่า
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาแต่งกันประมาณ 2-3 ลุคแล้วกัน
อ่ะได้
แล้วเดี๋ยวมาพูดคอลเลกชันให้ฟังคร่าวๆก่อนว่ามีอะไรบ้างในระหว่างที่เราเลือกแล้วแต่งไปด้วยกันแล้วกัน
โอเค
มาก่อนเลือกเดี๋ยวขออธิบายชุดนี้ก่อน ชุดนี้นี่เป็นเหมือนชุดเก่งของแบรนด์เขานะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนชุดหมีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นชุด
เสื้อเหรอ
overall นะครับนี่
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ของผู้ชายก็มีของผู้หญิงก็มีนี่ อันนี้จะเป็นสีที่ออกเป็นสีกากี แต่ว่าอันนี้จะออกเป็นสี ivory หรือว่าที่เขาบอกว่าเป็นสีเหมือนพวกงาช้างอย่างเงี้ยนะ
อุ้ยข้างหลังมีกระเป๋าด้วย
ใช่ใช่เนี่ยข้างหลังก็จะมีเป็น detail เป็นกระเป๋าแบบนี้
ชอบมากเลยอ่ะ เขามีกิมมิคเป็นแบบว่าลายกระดุมตรงเนี้ย
ใช่นี่ไง
เฮ้ย ชอบ
นี่มีกิมมิคเป็นเหมือนเป็นลังดุมแต่ว่าไม่มีกระดุมให้ติดนะ
ใช่รังดุมตรงนี้ ใช่แล้วก็ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
มีตรงนี้ด้วยนี่ ใช่เท่ๆเท่ๆใส่ของได้จริงสิ
แล้วนี่ใส่ของได้จริงหรือเปล่าอ้าวใส่ได้จริงใส่ป้ายอะไรอย่างนี้
ใช่ใส่ของได้จริงครับผม
โอ้โห นี่มีกระเป๋าเยอะเป็นชุดหมีที่มีกระเป๋าเยอะมาก
นี่ก็มีกระดุมแป๊ก
เป๋าหน้าเป๋าหลังมาเต็ม
ๆใช่นี่เขาเป็นสไตล์ workwear workwear มันคือนี่ไง
Workwear
workwear คือเหมือนกับว่าใส่ทำงาน เหมือนกับช่างไม้ ช่างทาสีอะไรเงี้ย เป็นเหมือนเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ของพวกแบบฝั่งอเมริกัน ถ้างั้นลุคแรกเราจะเลือกให้เป็นสไตล์แบบว่าเป็นแบบว่า
อ๋อ
match กัน เป็นเหมือนเป็นแต่งชุดให้มัน match กัน คิดว่าตอนแรกเมื่อกี้มีพูดไปต้นคลิปแล้วว่าอันเนี้ยเหมือนแบบว่าเราอยากใส่แบบนี้ไป
ค่ะ
camping camping อาจจะอากาศร้อนขาสั้นแบบนี้ นี่ขาสั้น
อุ้ย อันนี้ไม่ใช่กางเกงผู้ชายเหรอ
ใช่
ใส่ได้
แบรนด์นี้เขาเป็นยูนิเซ็กเพราะฉะนั้นใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ
ยูนิเซ็ก
อันนี้เราเลือกเป็นขาสั้นก่อน แล้วก็เรารู้สึกว่าเวลาไป camping เราต้องเลือกให้มันสีธรรมชาติอย่างเงี้ย ขาวน้ำตาลเขียว
มันจะถ่ายรูปแบบปังมาก
มันจะถ่ายรูปเข้ากันนี่ เราเลือกเป็นเหมือน
เฮ้ย ญี่ปุ่นมาก
นี่อย่างงี้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นงี้เป็นเหมือนเป็นคอแบบคอลงมา
อุ้ยคออะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างงี้เขาเรียกว่าคออะไรคะเนี่ย
คอวี
อ๋อ โอเค
<laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่น
พูด
cover all cover all
cover all
ใช่ และอันเนี้ยเหมาะกับ outdoor ยังไงรู้ป่ะ
สีเขียว ยังไง
ผ้าตัวนี้ ถ้าดูใกล้ๆ ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนผ้าเป็นเขาเรียกว่าผ้า rip stop ผ้า rip stop คือผ้าที่เป็นเหมือนเขาเรียกคล้ายๆผ้าล่มอ่ะ
ผ้า ripstop
แล้วก็เป็นลายตารางตาราง เพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยลายมันเป็นแบบเนี้ย มันจะแบบกันฉีกขาดได้ดีกว่า มันจะเหมาะกับการใส่ outdoor ใช่
ก็คือเหมาะกับการเดินทาง
อันนี้เป็นสีเขียว olive แล้วเราก็จะเลือกให้เหมาะกับลุคที่ไป camping แบบนี้
เปลี่ยนเลยได้ไหม
อ่ะ ได้ทุกคนเราเมื่อกี้ลุคที่บิวไปแต่งอยู่ผมคิดว่า นี่กระเป๋าถุงๆเป็นอย่างนี้ น่ารักดีเป็นเหมือนขนมจีบอะทุกคนใส่เข้าไปแบบนี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราเลือกให้บิวด้วยลุคแรกทุกคน
เฮ้ย ชอบนะ
นี่ก็จะเป็น camping เลือกอันนี้ไว้ให้ด้วยนี่กระเป๋า
อุ้ย so cute beautiful
นี่ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะปรับความยาวก็เราก็ผูกอันนี้ได้
อ๋ออุ๊ยกระเป๋าน่ารักมากเลยอ่ะเป็นทรงขนมจีบปะ
ปรับความยาว เออ ใช่ อันนี้ก็คือจะเป็นสไตล์ camping นี่คือลุคแรกของเราทั้งคู่นะครับทุกคนวันนี้เป็นไงรู้สึกยังไงเวลาใส่
แต่ใส่สบายนะไม่รู้สึกว่าร้อนอ่ะ
มันเป็นผ้าที่เขาเน้นเรื่องของฟังก์ชันก็คือมันจะยับยากแต่ว่ามันจะใส่สบาย มันจะไม่ร้อน ลุคแรกเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูภาพเต็มๆตัวดีกว่า
ใช่
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ก็คือลุคที่ 1 ของเราทั้งคู่นะครับ ก็คือเป็นลุคที่เอาจริงๆ ผมคิดว่าเออใส่ไปพวก camping หรือว่าไป outdoor activity อย่างเงี้ยก็ถือว่าสนุกดีนะ ถือว่าเป็นแบบ casual ดี มันก็จะได้ feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นดีนะครับ อันนี้ก็เป็นลุคแรกนะ ลุคที่ 2 ที่ผมคิดว่าจะให้บิวใส่เนี่ย จะออกเป็นแนวแบบในเมืองหน่อย เป็นแบบเรียบร้อยขึ้นมาหน่อย แต่ว่ายังมีความเป็น workwear ผสมอยู่ แล้วก็ใส่แจ็คเก็ตคลุมอะไรเงี้ยนะ ผมก็เลยคิดว่าจะเลือกเป็นเสื้อคลุมประมาณนี้ เป็นแจ็คเก็ตนะครับ อันนี้ออกเป็นสี charcoal หรือว่าสีเทาเข้มนะครับ แล้วก็เลือกกางเกงที่เป็นแบบสไตล์แบบคล้ายๆ men's wear นิดนึง เป็นออกเป็นแบบ boy ๆหน่อย จะเป็นสไตล์ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นกางเกงที่เขาเรียกว่า Gurkha นะครับ ก็คือจะเป็นเข็มขัดคาดสองฝั่ง แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนติดกระดุม ข้างหลังก็จะเป็นเอวยางยืดนะ อันนี้เป็นสีเขียว olive นะครับ match อย่างนี้ผมว่าก็สวยดีนะ ตอนนี้มันเรียบร้อยแล้วทั้งกางเกงแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตนะ แต่ว่าอยากให้ข้างในมันดูแบบชิลๆบ้าง ก็เลยเลือกเป็นผ้าเชิ้ตผ้าเรยอนแบบนี้นะครับ สีขาวเป็นแบบว่าพลิ้วๆหน่อย ผ้ามันจะพลิ้วๆ ใส่มันก็จะเพิ่มความชิลให้อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าบิวไปใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนระหว่างนี้ที่บิวไปเปลี่ยนเสื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูคอลเลกชันเขาคร่าวๆแล้วกันนะ ว่าแบบคอลเลกชันเขาหลักๆ มีอะไรบ้างนะครับทุกคน อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตแบบตัวเมื่อกี้ที่บิวใส่แต่ว่าเป็นสีฟ้านะ แล้วก็เสื้อยืดเขาก็มีนะครับนี่ detail ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างอันนี้สีเขียวก็จะมีกระเป๋าเสื้อ แล้วก็มีเป็นตราตัว U สีส้มที่กระเป๋าเสื้อด้วยนะครับ อันนี้มีสีเขียวกับสีเทานะครับ ส่วนต่อไปก็คือตัวเมื่อกี้ที่เดี๋ยวจะให้บิวใส่เป็นแจ็คเก็ตของผู้ชายก็มีของผู้หญิงก็มีนะครับ แล้วแต่ไซส์นะครับ ก็คือเป็นยูนิเซ็กซ์ถ้าเกิดผู้ชายก็เลือกประมาณ M หรือ L ก็ได้ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเขาก็มีถึง XS เลยนะครับ อันต่อไปเนี่ย อันนี้นี่เดี๋ยวผมจะใส่ด้วยนะครับ อันนี้คิดว่าเดี๋ยวจะเอามา mix and match เหมือนกัน อันนี้เห็นไหมอันนี้ก็คือลุคของบิวตัวแรกเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้จะเป็นผ้ายีนนะครับ หรือเป็นผ้าเดนิมนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นสียีนเลย เป็นตัว coverall นะครับ เหมือนที่บิวใส่ในลุคแรกนะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบของแบรนด์นี้เลยเขามีขาสั้นด้วยทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นขาสั้นสีเดียวกับตัวที่ผมใส่อยู่นะ ก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ มี detail ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ เป็นตรายี่ห้อโลโก้แบบนี้ ส่วนที่เขาขายดีมากๆอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือกางเกงทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนติดตามผมอยู่หรือว่าดูจากคลิปที่แล้วที่ผมเคยทำแต่งตัว workwear ไปเนี่ยเขาก็จะมีกางเกงที่เป็น chinos นะครับ chinos ก็จะเป็นผ้า cotton แบบนี้นี่แหละ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นทรงที่เป็นเอวสูงด้วย แล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น standard fit แล้วก็มี wide fit อีกแบบนึง แต่ว่าอันเนี้ยที่ผมชอบเลยคือ standard fit นะครับ ก็คือมันจะไม่ได้เล็กมาก มันจะเป็นออกทรงเป็นกระบอกกล ลางๆนะครับ ไม่ได้เป็นกระบอกเล็กนะ เป็นกระบอกกลางๆ ถ้าเกิดว่ารีดจีบเนี่ยก็จะใส่ออกมาสวยเลยนะครับ ผมจะใส่ในลุคที่ 2 ผมเนี่ยแหละ อันนี้เป็นสีออก ivory นะครับ จะเป็นสีแบบครีมอ่อนๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาใส่กับตัวนี้ด้วยกัน ตัวนี้เป็น overshirt ที่เป็นลายทางเป็นเสื้อคลุมนะครับ ขาวน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เสื้อยืดข้างใน แล้วเอาเนี้ยคลุม โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้ก็คือลุคที่2นะครับของเราทั้งคู่นะเอาจริงๆผมรู้สึกว่าลุคนี้มันเหมาะกับแบบว่าเราอยู่ในเมืองเวลาเราอยากได้เสื้อคลุมที่แบบว่าเอ้ยระหว่างวันเราร้อนเราก็ถอดออกได้หรือว่าเราหนาวเราก็ใส่เข้าไปได้นะครับแถมทำให้ลุคดูมีอะไรมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลุคที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะลุคที่2เนี่ยไอตัว overshirt เนี่ยชอบเลยนะครับเป็นลายทางสี off-white กับ navy นะครับ detail ผ้าก็คือสวยมากนะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าเขาแบบใส่สบายไม่ร้อนนะครับแล้วก็กระดุมก็คือมี detail เป็นแบบแป๊กๆนะครับผมรู้สึกว่าติดกระดุมเข้าไปแบบเนี้ยมันดูญี่ปุ่นขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเสื้อคลุมมาใส่อีกตัวหนึ่งใส่ตัวนี้เป็นตัวในก็ได้เอาเสื้อคลุมมาใส่ crop อีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันเราก็ใส่เป็นอย่างนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครร้อนหรือว่าเราใส่เป็นแบบอย่างเงี้ยเป็น layer อยู่ข้างในก็ได้อีกเหมือนกันนะผมรู้สึกว่ามันก็ชิลๆดีนะครับนี่อันนี้ก็คือลุคที่2นะครับส่วนต่อไปลุคที่3นะทุกคนเอ้ยเราไป camping แล้วเราเรียบร้อยมาแล้วต่อไปผมรู้สึกว่าเราแบบ street street chill ๆบ้างนะครับคิดว่าเดี๋ยวเอาอันเนี้ยให้บิวใส่ผมรู้สึกว่าผู้หญิงอ่ะถ้าเกิดว่าใส่ง่ายๆเราเดินเล่นในเมืองเงี้ยใส่เอี้ยมมันก็น่ารักดีนะแล้วก็ดูให้ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นดีด้วยก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้ให้บิวใส่เอี้ยมเนี่ยไป camping แต่ว่าเราให้บิวใส่เอี้ยมแบบชิลๆ street street บ้างดีกว่าแล้วเราก็เดี๋ยวเลือกเสื้อข้างในให้มันดูแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยนี่คุณบิวครับเดี๋ยวลองอันนี้เป็นแบบ
มีลองโชว์
street street บ้างดีกว่านี่ก็เป็นเอียมแล้วข้างในเรารู้สึกว่าผู้หญิงอาจจะแบบถ้าเกิดว่าใส่เสื้อยืดสีขาวอาจจะ
อืม
plain plain ไปก็เลยคิดว่านี่ให้ใส่อันนี้เลย
ใช่ สุดยอด
ข้างในแทรกเข้าไปอย่างงี้เป็นแบบสีสันนิดนึงเนี่ยมันเป็นเขียวมิ้นท์มันเป็นเรยอนไง
คือใส่สบายมากสีขาว
เรยอนมันจะเย็นๆเป็นผ้าเหมือนพวกเสื้อฮาวายอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียก
นะ
open collar shirt นะลองไปเปลี่ยนครับ
โอเค
แล้วเดี๋ยวผมจะเลือกของผมเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกคนมาเลือกพร้อมกับผมว่าลุคสุดท้ายของผมจะเป็นอะไรนะครับลุคสุดท้ายของผมเนี่ยผมก็ใส่ชิลๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นคิดว่าเราจะใส่ตัวนี้ชิลๆเหมาะกับแบบอากาศช่วงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เสื้อตัวนี้นะครับเชิ้ตเหมือนบิวเลยนะครับแล้วกางเกงผมจะใส่เป็นตัวที่เป็นเอวจัมนะครับนี่เป็น cargo ผ้า ripstop คล้ายๆกับตัวแรกที่บิวใส่ที่เป็นเสื้อคลุมตัวนั้นนะครับที่เป็นคอวีนะนี่เดี๋ยวลองดูว่าออกมาเป็นยังไงไป
Somewhere on the scene. It got a little longer, so it seems. I burned out, so to speak. Now come a little closer. I feel a little light in the right track. I felt a bit Bad, but I came back. There's still a little light in the light crack. There's still a bit of good, so good. And I know just what to say. And I know just what to do.
โอเคทุกคนจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ3ลุคที่เอามาฝากกันในวันนี้กับแบรนด์ Universal Overall นะทุกคนชอบไหม
ชอบมาก
ชอบชุดนี้ใช่ป่ะ คือมันไม่ได้แบบว่า camping outdoor จ๋า คือเหมือนกับเอาเสื้อเชิ้ตที่ปกติเราใส่กันอย่างเงี้ย เอามาใส่กับเอี้ยมอย่างเงี้ยเนาะชอบไหม
นี่เสื้อเชิ้ตเหมือนกันแต่ต่างสี
ผ้าใส่สบายมากเลยเนาะ
ใช่ใส่สบายมาก
เนี่ยก็จะบอกทุกคนว่าแบรนด์ Universal Overall เป็นแบบ Workwear สไตล์อเมริกันที่แบบเขาทำมาให้ใส่ง่าย อาจจะแบบยับยากหรือว่าเป็นผ้าบางตัวอย่างเนี้ยก็คือเป็นผ้าที่แบบเขาเน้นความทนทาน
ใช่
แต่ว่าฟังก์ชันนะคือมีเยอะมากอย่างเงี้ยกระเป๋ามีเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ
กระเป๋าเยอะมากข้างหลังก็มี
ก็คือเป็นสไตล์ Workwear ก็คือเป็นกลิ่นอายของ
ใช่
Workwear อยู่แล้วก็คือความที่แบบใช้งานได้หลากหลายอะไรเงี้ยเอามาฝากกันนะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบแบรนด์ Universal Overall นะทุกคนสามารถไปซื้อได้นะครับ มีหลายที่เลยนะครับ มีร้าน Onion Decorum นะครับ มีร้าน HIDE นะครับ แล้วก็มีร้านใหม่ที่ชื่อว่า Club Luminaries นะครับ เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วแหละ เพราะว่ามีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นอยู่พอสมควร
อืม ใส่ก็
มีความเป็นอเมริกันผสมอยู่ด้วยนะครับ ก็คือเขาก็ไม่ทิ้งความที่เขาเป็น
ใช่
workwear สไตล์อเมริกันอยู่แล้ว เอาจริงๆก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักกันด้วย แล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับ
แล้วก็ผู้ชาย
ชอบไหมจากที่ใส่มาทั้งหมด
ชอบรับรองโดนตบหลายตัวแน่นอน
โดนหลายตัวผมก็โดนหลายตัวแน่นอนนะทุกคนสำหรับคอลเลกชันนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามยังไงก็กด subscribe ไปได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากดูรูปที่เราไป mix and match ใส่ยังไงก็ลองไปติดตาม
อืม
IG ของพวกเราได้นะครับ ทั้งผม
ครับ
TaninS แล้วก็บิวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอบคุณ Universal Overall ด้วยคลิปนี้ก็
เย
เอามาทำให้ทุกคนดูกันนะครับ
้
แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวไหนก็ลองไปสอยตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ
สวย มากๆ
เจอกันคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร รอติดตามครับ สวัสดีครับ นี่นะครับทุกคนสำหรับว่าใครที่เป็นสายถุงผ้านะเขามีถุงผ้าด้วยเหมือนกันนะ มันทนทานต่อการใช้งานมากเลยเพราะมันเป็นผ้าไนลอนที่เป็น ripstop ที่มันบอกว่ากันฉีกยากๆเนี่ยแหละครับมันมีสีเขียวกับสีขาวนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครเป็นสายถุงผ้าลองไปดูกันได้นะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็มีดีไซน์ด้วยนะครับนี่เป็นแฉกๆแบบนี้ หรือว่าถ้าทุกคนอยากสั่งซื้อนะครับลอง add ไลน์ไปก็ได้นะครับเขามีไลน์เหมือนกันนะครับหรือว่าอยากติดตามนะครับว่าคอลเลกชันเขามีอะไรบ้างลองเข้าไปดูเพิ่มได้ที่ IG กับ Facebook นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะทุกคนตามนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ